สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพริ้งชตา กลิ่นกล้า วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดพนัญเชิงนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ วัดพนัญเชิง เป็นวัดเก่าแก่และสำคัญแห่งหนึ่งของอยุธยา มีชื่อเสียงระบือไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะหลวงพ่อโต หรือเจ้าพ่อซำปอกง ที่พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวจีน ต่างให้ความเคารพนับถือมาอย่างช้านาน เมื่อมายังวัดแห่งนี้จะไม่แปลกที่จะพบเจอผู้คนเป็นจำนวนมาก ที่ไหลเวียนมานมัสการหลวงพ่อโตกันอย่างหนาแน่น ประวัติความเป็นมาของวัดพนัญเชิงนะคะ วัดพนัญเชิง เป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนาน ก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา และไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง ตามหนังสือพงศาวดารเหนือกล่าวว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่า วัดเจ้าพระนางเชิง และในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวไว้ว่าได้มีการสถาปนาพระพุทธรูปพุทธชื่อ พระเจ้าพะแนงเชิง เมื่อปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก่อนพระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง ยี่สิบหก ปี จุดน่าสนใจของวัดพนัญเชิงนะคะ หลวงพ่อโต หรือพระพุทธไตรรัตนนายก พระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลาย ปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่จุดยี่สิบ เมตร สูง สิบเก้าจุดยี่สิบ เมตร วัสดุ ปูนปั้นลงรักปิดทอง หลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายก หรือพระหรือพระโตของชาวอยุธยาองค์นี้ ถือกันว่าเป็นพระโบราณคู่บ้านคู่เมืองกรุงศรีอยุธยามาแต่แรกสร้างกรุง พงศาวดารกรุงฉบับหลวงพระประเสริฐอักษรนี้ระบุว่าสร้างขึ้นเมื่อ พศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง สถาปนากรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปี และเมื่อกรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตก ปรากฏในคำให้การชาวกรุงเก่าว่า พระปฏิมากรใหญ่ที่วัดพนัญเชิง มีน้ำพระเนตรไหลที่เป็นอัศจรรย์ หลวงพ่อโตเป็นพระองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือหมู่ชาวจีน โดยเรียกกันว่าซำปอกง นอกจากชาวไทยแล้วยังมีเชื้อสายจีนหลั่งไหลมากราบไหว้บูชาจำนวนมาก และเป็นประจำทุกปี พระพุทธรูปทองคำในพระอุโบสถ ในพระอุโบสถวัดพนัญเชิง นั้นมีพระพุทธรูปสำคัญสามองค์ คือพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปปูน และพระพุทธรูปนาค พระพุทธรูปทอง เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ทำจากทองสัมฤทธิ์ หน้าตักกว้างสามศอก สูงสี่ศอก มีสีทองอร่ามใสเป็นเงาสะท้อนอย่างชัดเจน องค์กลางเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยาหน้าตักกว้างสี่ศอก สูงห้าศอก ส่วนพระพุทธรูปนาคเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย นั้นจะมีสีออกแดงๆ หน้าตักกว้างสามศอก สูงสี่ศอก กล่าวกันว่าพระพุทธรูปทองและนาคนี้เพิ่งถูกพบว่าเป็นพระทองและพระนาคด้วยความบังเอิญ เนื่องจากแต่เดิมที่พระทั้งสององค์ถูกฉาบเคลือบด้วยปูน จนมีลักษณะคล้ายกับพระพุทธรูปปูนปั้นทั่วไป สาเหตุคงเพราะว่าช่วงเวลาก่อนที่อยุธยาจะถูกข้าศึกบุกตีพระนคร คนในสมัยนั้นเกรงว่าพระพุทธรูปทองและพระพุทธรูปนาคนี้จะถูกขโมยหรือเผาเอาทองไป จึงได้ฉาบปูนเคลือบและปูนปั้นในขณะที่ปูนยังไม่แห้ง เพื่อทำเป็นลายจีวร และมีลักษณะต่างๆ เช่น ปั้นปูนพระพักตร์ พระเกศา เพื่อให้เข้าใจว่าไม่ใช่พระทองคำและพระนาค จนกระทั่งภายหลัง มีผู้ไปค้นพบว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำ เนื่องจากเศษปูนได้กระเทาะออกมา และเนื้อภายในเป็นสีทอง จึงได้ค่อยๆกระเทาะปูนออกให้หมด จึงได้เห็นว่าพระทองคำทั้งองค์ และนำมาประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถของวัด ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประวัติความเป็นมาของวัดพนัญเชิง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ